Lower to the ground and it's now you see. You spent your whole life taking the best of me. Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear?
แถวนี้ใช่ไหมอ๋อตอนนี้นะฮะเราก็จะมาใกล้
ลงไปด้านล่าง ด้าน ล่างเขาด้านล่างเขา
โอเคแล้วก็ใกล้จะมาถึงถ้ำแล้วนะฮะ
มันจะมี ถ้ำที่ปิดด้วยไม้ต้องใช้ระเบิดเข้าไป
นี่ไหม
อย่าง
ทางคุ้นๆบ้างเปล่า
ไม่ใช่แถวนี้ ดูดีๆดูดีๆ
ไหนอะ
ด้านล่างเปล่าดู
งั้นลงไปข้างล่างเลยนะ
ลงไปทางอีก
ค่อยไปตามทางเรื่อยๆเนี่ย
มันจะแถวนี้จำได้แล้ว
ใช่ป่ะแถวนี้ใช่ไหม
มันจะมีถ้ำที่ปิดด้วยไม้อยู่
โอเคเราจะไปสำรวจถ้ำกันก่อนนะฮะ โอเคเราจะมาสำรวจถ้ำกันวันนี้
จะเจอไหมแค่นี้แหละ
ไหนทางไหนอะ
จะเจอไหม เฮ้ยจำได้มันอยู่แถวนี้นะ
ทางไหนอะ แถวนี้เหรอแล้วอยู่ ไม่มีอะไรไหมงั้นลงล่างเขาละ
ดูเราดูล่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงดีๆดิเฮ้ย
นี่ไง นี่ไงปากถ้ำ
นี่
นี่ไง
ไงเจอแล้ว
นี่โอ้เจอแล้วเว้ย
สุดท้ายเจอจนได้โอ้
ไป
เนียนเชีย
โอ้ไป
อย่างเนียน เข้าไหม
เข้าดิรออะไรรออะไรล่ะ
เข้าไหม เข้าดิ
จัดดิ
เข้าดิ เข้าดิรอ
เอาเลย จัด C4
ไปอยู่ห่างๆ
โอเค
ไปอยู่ห่างๆห่างๆ
ไป
พร้อมไหม
โอเค ไหนไฟฉายพร้อม
เรียบร้อยไฟฉายพร้อมไฟฉายไฟฉาย
ไหนพกขึ้นมาดิ
สุดท้ายก็เจอถ้ำจนได้
ไฟฉายขยายส่วนโอ้โหมืดว่ะไปเปิด
อ่ะ
ไปนำเอง
ไปดิ
นำเองฮะ
มาแล้วหล่อเลย
หลอนว่ะ
อย่าวิ่งดิ
มันเป็นเหมืองใช่ป่ะ
กด control เดินดิเดี๋ยวปิดไฟได้เลย กดเดินไปย่องๆดิ
โอเคโอ้โห
ดับไฟได้เลยแต่
อย่าปิดอย่าปิดร้อนอันนี้ค่อยๆไป
มืดเกิน
โอ้โหอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้นะฮะท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายก็เจอถ้ำจนได้วนตั้งนาน
หืม
ฟังเสียงดิ มีเสียงลมอะ ไปดิ
ไปอยู่เนี่ย มีเสียงค้างคาวด้วย
ดับไฟมันจะหลอนมากเลย
อย่าบอกนะว่าทำแบทแมนอะ
ทำเป็นบ้าอะไรดับไฟเลย
<laughs> แม่งบุตเวนออกมาทำไง
อย่าพูดสิ
มันลึกว่ะมันจะทะลุอะไรวะ
อย่าวิ่งดิ
มันลนไงมันลนเลยวิ่งโทษที
ตามไม่ทัน ดับไฟเลย
เฮ้ยมีทางแยกว่ะมีทางแยกซ้ายขวาไปทางไหนขวาร้ายซ้ายดีป่ะ
หาน คนละทาง <laughs> ถุยรอเล่น
เฮ้ยเอาดิเอาจริงดิ
ซ้ายก่อน ขวาร้ายซ้ายดีเอาไง
เอาซ้ายดิเฮ้ย ไม่มีไฟฉายอะซื้อจากไหนไฟฉายร้านขายปืนไหม
ก็ร้านปืนนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวไปซื้อ
วิ่งได้ดีกว่า วิ่งได้ดีสุดแค่นี้ วิ่งไวสุดแค่นี้
คือไฟฉายวิ่งได้แค่นั้นเหรอ
อย่าบอกทางแยกอีกอย่าบอก ได้แค่นี้
หลงแน่หาทางออก
อย่าบังดิเงาเงาบังเงาบังเงาเงา
เอา ไป นำปะล่ะอย่างกับ Silent Hill เลย
แล้วก็ทางแยกอีกแล้วทางขวาไม่มีอะไรเลย
ทางขวามันตันใช่ปะงั้นก็ไปซ้ายดิ
ซ้ายสิครับ จะพังไหมจะพังไหม sticky bomb ไหม
เฮ้ยพัง ได้เหรอเอาดิจัดดิ
ไม่รู้ว่าลองดูลืมแล้ว
ลองดูว่าไม่ลองไม่รู้ฮะ
เดี๋ยวมือชิบหาย
ไม่ลองไม่รู้
ถอยถอยถอย
พังปะ
ไม่พังไปซ้าย
ทางซ้าย
ไม่พังก็ซ้าย โอ้โหทำ ไอคนคิดไอคนสร้างเกมก็ช่างคิดเนอะเอาอะไรมาซ่อนอะไรต่อมีอะไร โอเคครับทางตันอีกแล้ว
เออ
ตันปะวะ
Rockstar แม่งหัวดีว่ะ
Rockstar นี่ช่างสร้าง
เออช่างสร้าง
ชอบ
ไม่ค่อยงกตังค์ด้วยนะ Rockstar ถ้าเทียบค่าย EA แม่งโคตร
โอเคถอย
งกตังค์ อ่ะ
ตัน
ตันกลับดิ
เขี่ยลืมทางไว้ล่ะ
ไหนไหน เฮ้ยเนี่ยมีทางไปได้ทางไปได้ปะเนี่ยไปได้นี่
อันนี้ไม่ใช่ ป่ามัน
ทางนี้ ไปได้ไปได้ ไปเดี๋ยววิ่งนำไปก่อนส่องไว้ส่องไว้
แม่งเอ้ย มันวิ่งไม่ได้โอเคถอย
เอาตัน ตัน the fuck ไว้ต้องวิ่งกลับไปตรงทางแยกสุดเลยเว้ยที่มีให้แยกสองอันอะ
สุดท้ายก็เจอถ้ำจนได้ ทางแยกไปขวา
เออไปขวา สำรวจถ้ำนะฮะ
เอาไงรีบดับไฟแล้วโกยเลยดีไหมดับไฟแล้วค่อยโกยดีไหม
เอ้ย อย่า
มันช้า
ใจเย็นใจเย็นอย่าลนอย่าลน
มืด ไอคนวิ่งอะลนมัน
เอาเหรอไปดับไฟแล้วโกยเลย ไป
วิ่งสิครับรออะไรล่ะ ที่ทางอยู่ไหนวะ
ไป
มืดเกิน
ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ
เปิดไฟดีกว่า เปิดไฟแล้วค่อยส่อง อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวไอ้นี่มันไอ้นี่อ๋อนี่ไง
ทางแยก
ไปทางนี้สำรวจได้ครบฮะ
ไปต่อ ไป
มันเป็นเหมืองอะมันเป็นเหมือง เพราะที่ดูมันเป็นเหมืองชัดๆเลย
ตอนปิดไฟไม่ตกใจอะไรตกใจถุงที่ห้อยอยู่อะ
เออหัวของหินเลื่อยใน Resident Evil 4
จะรีบเดินไปไหนว่าไฟฉายส่องไม่ถึง
อ่ะหยุดให้แล้วเนี่ยมีทางแยกอีกแล้วอะเอาไงดี คนทางเอาปะ อย่าเลย ไปทางนี้ก่อน
ไปด้วยกันเนี่ยหลอน
เออ
โอเคถอย
ตันวะตัน โอ้เดี๋ยวลน โอ้โหแม่งเหมือนหมอกโอ้โหโคตรหลอนเลย แบบว่าถ้าแบบ
ขนาดเล่นกลางวันนี่ยังหลอนนะคิดดูแล้วกัน มืดเปิด
เออถ้ามาถึงตอนกลางคืนนะนึกภาพดู
เดี๋ยวดูนั่นดูดับไฟก่อน โถ่ไอ้ตีแปดในเกมโอเคจบไม่มีอะไรเลย
โอ้ไปกลับข้างนอกกันเถอะไป
สักทีฮะ เสียงข้างข่าว
โอเคครับสรุปถ้ำก็สำรวจครบเรียบร้อยแล้ว
โอเคโกยอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลย
ไปโกยกลับถิ่นกันเถอะไปดับไฟฉายแล้วโกยซะ
ดับไฟฉายแล้วโกย พอปิดไฟโคตรหลอนเลย
มันมีหมอกไง
เปิดไฟก่อน
มันเป็นหมอก
เปิด person จะหลอนกว่านี้อีก โทรมาทำไมวะไอ้ดอม
ทำไมมันโทรมาให้ทำ quest เหรอ
เออ ไม่ทำเว้ย อยู่
เออเที่ยวถ้ำอยู่เว้ย
ในช่วงพัก เออดี
เฮ้ยสู่แสงสว่าง
ไอ้เหี้ยใครปิดถ้ำวะ ใครปิดถ้ำวะ
เฮ้ย เฮ้ยจะออกไงอะ
โดนขัง
เอาสวยแล้ว
หลบไปหลบไป
ไปมี stick มี
หลบไป
C4 สักอย่างแน่ไงล่ะ
เนี่ย
อย่าให้รู้นะเว้ยใครปิดเดี๋ยวรู้เลยอะ
วิธีออก
โอเคนะแค่นี้ก่อน สำรวจถ้ำแค่นี้ก่อน
โอเคถือว่าตรงนี้เป็นถ้ำแล้วกัน